เอา เอฟซีครับ สุดท้ายเฮาก็เจอครับผม ในวันที่ฝนตกพายุเข้า สาวหน่อยบ่าวหมูครับ ดันด้นมาจนเจอครับ เอฟซี นี่คือสิ่งที่เฮาตามหา เห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ตามหาครับ แล้วก็ถูกใจคนซื้อมากๆเลย เป็นเห็ดปวกฟาน เอฟซี หรือว่าเห็ดปลวกไฟ ถ้าเป็นไอ้เว้าแบบภาษากลางเนี่ยคือเห็ดโคนไฟ มาเบิ่งมาลุ้นกันว่าจะเป็นเห็ดโคนไฟชนิดไหนครับ ระหว่างขาโต หรือว่าจะเป็นเห็ดโคนไฟขายาวครับ เอฟซี
อันแรก
มันเป็นเห็ดบาน เอฟซีครับ เห็ดบานแล้วอะ มันก็จะลักษณะนี้แหละครับ ขาก็ค่อนข้างที่จะเอายากครับ เป็นเห็ดโคนไฟขายาวครับ เอฟซี เสียงหมกเวป่ะ นี่ครับ วางอย่างนี้เลยนะ หันขาบนหันหัวพี่ ฝนก็ตกครับ เซียนเห็ดก็หลาย ว่าสิบ่มีไผเข้าก็บ่แม่นตัวนี้ เอฟซี หลายคือเก่าครับ คนหาอยู่หากินในป่าในดง เอฟซีเอ้ย ฮะ ว้าย มันก็ธรรมดาแหละเพื่อนเอ้ย หมู่ครับ เอฟซี บ่าวเวกับสาวนุช
มาเฮาก่อนเฮายังวะ เฮาล่ะไปวนอยู่พุ่นดิ
วนว่าแล้วแม่ใหญ่มาลีกับเพิ่งย่างไปว่าคันเด้
ออกมาจากกัน
เออ เราได้ยินเสียงว่าเราเลยเบี่ยงออก
โอ้ย มึงขา
ไปเต็มตาไป เปิดตาเบิ่ง
เต็มแล้ว เปิดเบิ่งเฮานี่ เขาว่าไง โอ้ย มาตั้งแต่ตี 4 พุ่น ตี 4 เฮามาพุ้น เฮาเอาอยู่เหล่าใต้ มันหาอยู่เหล่าใต้ ย่างหลายหม่อง แต่ว่าไปได้ พัดไปได้อยู่พุ้น ทางบ้านป้าหนามพุ้น
อ้วน เทิงเบิ่ง เทิงเบิ่งมันขัด
แต่มันเป็นเห็ดไอ้นั่นว่าเห็ดมันบานไง
บานที่นั่นนี่
เห็ดมันถืกน้ำ
เป็นเห็ดถืกน้ำแล้วมัน
วนมา วนมาตรงไหน
เอา ฮะ โอ้ เดี๋ยวเฮากำลังสิกลับขึ้นไปหารถเลย เดี๋ยวนี้มันเมื่อยแล้ว ก็เลยว่าสิขึ้นไปหารถ
มันก้อนนี่ก็มาเอาแถวนี้
มันเป็นเห็ดดอกบาน
ขนาดลูกเขาก็มาอยู่เดียวหมู่บ้านเรา
แม่น เฮาก็มาเมื่อวาน แต่ว่าเฮาย่างรอบเดียวรอบเช้าแหม เออ
เอาบ่เบิดจักขาเลยสิ
นี่ เออ แม่ใหญ่มาลีลาวพ้อลาวอวยพอดี ลาวเห็น ลาวได้ยินเสียงแหม ข้าสิบ่แม่นของเพิ่นติ
เพิ่นย่างตัดถนน
เออ
รอไปทางพุ้น
เอามาเบิ่งสาวหน่อยเก็บใส่กะต่า เอฟซี บัดตานี้ มันสิเป็นลักษณะใดครับมื้อนี้
คือว่าสิเอาไปใส่ไว้ใส่
<laughs> นับนำแหน่จักดอกหมู่นี่
เอาเด้อ
อ่ะ เอาขึ้นใส่โลด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> หก เจ็ด แปด
ถืกฝน
เก้า
โอ้
10 โอ้ย เอฟซีเอ้ย ว่าแต่สิบ่ได้พ้อได้เห็นซ้ำเด้ครับ เห็ดปวกฟานนี่ มื้อนี้ เออ วางซั่นนะ เบิ่งสิเอาออกมาพี้ ตั้งถ่ายเอฟซีเพิ่นเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ บ่าวหมูว่าสิบ่เห็นซ้ำ ว่าสิบ่เห็นเห็ดปวกไอ้ไฟแจมซ้ำมื้อนี้ สาวหน่อยปะตาซ้อนแล่นครับ ตาดีเห็น โชคดี พอล่อเลยครับเอฟซี เต็มกะต่าของแท้ครับเที่ยวนี้ เต็มกะต่า อู้ ถืกใจครับ ถืกใจสาวหน่อยแฮง หาเห็ดฝนกะเทิงตกครับ ดันด้นสองคน หาจนเจอครับ สำหรับเห็ดโคนไฟขายาวเอฟซี เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อเอฟซี คันพ้ออีกหมานนี่จังใดก็สิได้ถ่ายเอฟซีเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับเอฟซีครับ อ้าวครับเอฟซีครับ สาวหน่อยจัดให้หมู่ที่สองเอฟซี งามงามอ่อนซ้อนดิ อุ้ยเนาะ เป็นเห็ดไอ้ปวก เป็นเห็ดโคนไฟครับ เห็ดโคนไฟ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าสิเป็นชนิดใดครับผม จะเป็นขายาวหรือจะเป็นไอ้ขาโตครับเอฟซี แต่ว่าบ่มีทิฐิแล้วครับผม สีเขาอาจสิบ่ส้มบ่แจ๊ดครับผม แต่ว่าเป็นเห็ดโคนไฟครับ โอ้ ล้มบ่ได้เลย หักเลยเด้อสาวน้อย เอฟซีเอ้ย จักบ่าวหมูสิวางใส่ดอกให้เอฟซีได้เบิ่งนำ มันยังค่อยสิอยู่ในเฟรม โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกนี้
จับตัวนี้มันแบบนี้
คือว่าดอกเขาบานมันใหญ่อะเอฟซี
มันคาเคียเด้อนี่ ขออภัย บ่สามารถ
ครับ โอ้ย เห็ดแม่นจังได๋งามสะออน ย้ายจุดใหม่มาไว้ทางนี้ก่อน เอฟซี เออ งามงาม มาเบิ่งสาวน้อยเอาต่อครับ ขุดเอาเห็ดต่อ กลุ่มหว่างหั้น 11 ดอก เอฟซี มาเบิ่งกลุ่มนี้ สาวน้อยสิได้จักดอก พยุงก่อนครับ เสียดายขา สุดยัง สุดได้มันก็พอคือเก่าล่ะ ว่าแต่มันยาวก็เอาโลด สาวน้อยบ่ยอมอีหลี สาวน้อยจะเอามันสุดอีหลี เอฟซี ดอกใหญ่หรือดอกน้อย ดอกใหญ่ก่อนบ่
ค่าเคี่ยใหม่เนี่ย
พี่ พี่ ขุดฝั่งพี่ สับเลย ได้บ่นั่น เออ ขุดฝั่งนี้ทำไม ค่อยๆเอียงลงไป ขาอยู่ฝั่งไหน คันอยู่ฝั่งนี้ เสาะดินฝั่งพี่ออก เออ เสาะออกไป เสาะไหลลงไป
อันนี้ล่ะ โอ้ มันเปื่อย
มันบาน เอฟซี เปื่อย อันเห็ดได้บานแล้วเป็นจังซี่ล่ะ ถืกฝนซะแล้ว ฝนก็นำ แล้วเป็นพายุเนาะ เอฟซี เนาะ มันก็ตกได้ตกดีแล้วครับ ฝน สุดยอดแล้วฝน หักคือกันติ โอ้ เห็ดงามอยู่ บ่พื้นเห็ดนี่ แต่ว่าขาไปทางเขาอีหลี เอฟซี ฝนมันถืก คันฝนบ่ถืกมันบ่เป็นหยังดอกเห็ด
บ่แม่นนะ ค่ากอไม้ นี่ เนี่ย กอตัวนี้เลยเนี่ย
ขึ้นกับอุ้มไม้
มันขึ้นกับกอไม้
แต่สำนันนี่ เอฟซี เห็ด เอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนดี โอ้ย งามบ่ เอฟซี เออ เอา สาวหน่อยเอาใส่กะต่าแล้วหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก นี่เอาลงกองอยู่เลย ดอกมันลงกองอยู่นั่นแหละ สี่ ห้า นั่นแหละ หก อุ้ย ดอกนี่ เอฟซี เบิ่ง เจ็ดดอก รวมแล้วสองหมู่ 18 ดอกเลย เอฟซี สุดยอดเลย เอ้า จังใดกะมาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ คันพ้ออีกหมานอีกก็สิได้ถ่ายเบิ่งอีกคือเก่าแหละ เอฟซี เอ้ย มาลุ้นนำกันครับผม